ส่วน balance รถเนี่ยให้มาค่อนข้างดีนะครับทำให้ไม่รู้สึกหนักนะครับผม สวัสดีครับ ผมเซลแบงค์ดีเจริญยนต์นะครับ International Support วันนี้ผมจะพามาดู Versys พันนะครับผม ราคาของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอ่อโมเดลอยู่ที่ปี สิบแปดจุดสิบแปด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย นิดๆครับผม Versys คันนี้นะครับ เป็นตัวพันที่ใช้เงินออกรถไม่ถึง สามหมื่น บาทครับผม เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ มีความทนทาน service ง่าย ไม่ต้องห่วงเรื่อง service เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักเดินทางครับผม เป็นสภาพเดิมๆ ไม่ได้มีของแต่งให้อะไรเยอะมากมาย มีร่องรอยการใช้งานมานิดหน่อย ก็จะมีเป็นปี๊บของคาวาตรงรุ่นนะครับ ใช้กุญแจดอกเดียวในการไขนะครับผม แล้วก็จะได้ rack ท้ายตรงรุ่นมานะครับ สามารถซื้อปี๊บมาติดข้างบนได้เลย ส่วนเบาะเป็นเบาะเจลนะครับ นั่งสบายเหมือนโซฟาเคลื่อนที่เลยครับผม ส่วนสูงของผมนะครับ สูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ลูกค้าลองเปรียบเทียบส่วนสูงกับลูกค้าดูนะครับ ของผมเนี่ยลงอยู่ประมาณกลางๆเท้านะครับผม ส่วน balance รถเนี่ยให้มาค่อนข้างดีนะครับทำให้ไม่รู้สึกหนักนะครับผม หรือว่าถ้าสะดวกเนี่ยลองมาคร่อมที่หน้าร้านดูได้ครับผม ส่วนสภาพยางนะครับแบงค์เช็คให้เรียบร้อยนะครับทางร้านของเราเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะครับผม ลูกค้าที่ต้องการรูปและวิดีโอนะครับสามารถติดต่อแบงค์ได้เลยนะครับผม ส่วน rate ออกรถของคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวพันที่ออกรถไม่ถึง สามหมื่น บาท ติดต่อแบงค์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแบงค์ดูแลให้ครับผม ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านมาเรียบร้อยนะครับผม เรามีทีม service หลังการขายให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ สามารถเข้ามาบริการที่ร้านได้เลยนะครับผม ราคาของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท แต่ถ้าช่วงนี้เนี่ยร้านเราอ่ะมีโปรแรงนะครับ เราจะมีส่วนลดให้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผม รวมออกรถแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับเอกสารการออกรถนะครับ คนที่เป็นพนักงานใช้สลิปเงินเดือนหรือ statement หกเดือนนะครับผมใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับสำหรับเจ้าของกิจการใช้เป็นใบทวิหรือว่าใบจดทะเบียนการค้านะครับ มีหน้าร้านแล้วก็ statement หกเดือนนะครับผมเรามาฟังเสียงเบิ้ลรถกันนะครับ เสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปดูรถที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม นะครับหรือจะติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง หนึ่ง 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 เก้า นะครับหรือว่า ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้เนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ของพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสวัสดีครับ